สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ผมอยู่ถนนวิจิตรนครนะครับ จากเมืองศรีสะเกษ เสียออกไปยังท่าเรือหรือว่าตลาดหอมแดงนั่นเองนะครับ มาเห็นคุณลุงคุณป้ามันขาย นี่ครับเป็นหมูพวงหรือว่าเนื้อพวงนะครับ คุณผู้ชมครับ ย่างแทบบ่ทันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ถือว่าขายดีมากๆนะครับ พี่น้องครับข้างบนนี่เป็นเนื้อบ่ครับเนี่ย อ๋อล่างลงมานี่เป็นหมูเนาะ อืมตัวนี้ที่ว่างอยู่นี่เนื้อหรือหมูครับเนี่ย อันนี้เนื้อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสิลองซีมตัวนี้ละ ห่อนๆนี่เลยเนาะเอาเอาละอู้ห่อนอีหลีตัวนี้ของจริง ของจริงของจริงนี่พี่น้องเดี๋ยวผมสิลองซีมให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อเนื้อ ว่าเป็นจังไดรสชาติมัน อ้าวนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิลองเบิ่ง พวงละสิบบาทเด้อครับพี่น้องครับอือหือมันมันเลยพี่น้อง อืมพี่น้องเนื้อติดมันครับแซ่บๆครับ โอ้อร่อยสุดยอดเลยพี่น้องโอ้แซ่บแซ่บครับ เออสุดยอดเลย อืมลูกค้าเพิ่นหลายอย่างบ่ทันเลยเด้อพี่น้องเอ้ยอืม หมูก็สิบบาทเนื้อก็สิบบาทบ่ครับ ส้มนี่ก็สิบบาทเป็นบ่ครับเนี่ย สิบบาททุกอย่างมีแจวแถมฟรีพร้อมเพิ่นว่าโอ้แน่นอนเลย สแกนจ่ายได้พร้อมเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเด้อครับพิกัดเด้อครับพี่น้องครับ ถนนวิจิตรนคร อยู่เยื้องๆกับปั๊มคุณปู่ครับนี่ปั๊มคุณปู่ ทางนี้ก็ไปตลาดท่าเรือหรือว่าตลาดหอมแดงศรีสะเกษบ้านเฮานั่นเองนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับร้านมันก็สิอยู่นี่นะครับ แต่ละมื้อนี่โอ้ลูกค้าเพิ่นหลายเด้อครับพี่น้องครับบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ ถนนวิจิตรนครทางออกตลาดหอมแดงอยู่เยื้องปั๊มน้ำมันคุณปู่ครับพี่น้องครับ ย่างสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง เมื่อกี้นี่ผมลองซีมเบิ่งกับรสชาตินี่ครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ใครอยากมาลองซิมกับเลี่ยนเชิญด้วยครับถนนวิจิตรนครอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องอาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ